สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราถ่ายคลิปดอกดาเลียหรือดอกรักเร่มาให้ชมนะคะ บ้านหลังนี้เขาปลูกรักเร่มากกว่าดอกไม้ชนิดอื่นค่ะ ชมทีละสีนะคะ ตรงนี้ที่ถ่ายจะเป็นสีแดงก่อนค่ะ รักเร่สีแดงค่ะ สวยมากค่ะ ตามมานะคะ ติดกันจะเป็นสีส้มค่ะ เนี่ยค่ะ เหมือนที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ ถัดจากสีส้มนะคะ เป็นรักเร่สีขาวค่ะ บ้านหลังนี้อยู่มุมถนนนะคะ เลยได้ยินเสียงรถราบ้าน เข้ามาในคลิปนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เป็นสีส้มอยู่ ตามติดๆด้วยรักเร่สีขาวค่ะ ทางนี้ค่ะ สวยมากค่ะ ดอกย้อยใหญ่ค่ะ ใหญ่จริงๆ เนี่ยค่ะ จากรักเร่สีขาวนะคะ ก็จะเป็นรักเร่สีเหลืองค่ะ แต่ดอกไม่เยอะแต่ดอกใหญ่มากเนี่ยค่ะ ตรงนี้ เนี่ยนะคะ แอบถ่ายบ้านเขา เจ้าของบ้านยังไม่ออกมาค่ะ บ้านใกล้กันค่ะ ตรงนี้สีเหลืองนะคะ จะเห็นว่าหลังดอกไม้จะเป็นบ้านคนนะคะ โอเคนะคะ มองมาไกลๆ ด้านหลังสีเหลือง ก็จะเป็นสีขาว แล้วก็สีม่วงเข้มๆค่ะ ม่วงออกแดงนะคะ โอเคนะคะ ทีนี้ มองไปทางตรงบ้านนะคะ ก็จะมีอีกสีอื่นอีกนะคะ ช้าๆนะคะ ตรงนี้เป็นบ้าน แต่อยู่ด้านหลังดอกไม้ โอเคนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีชมพู ที่เห็นไกลๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปใกล้ๆ เนี่ยค่ะ จะเป็นสีชมพู สีแดง แล้วก็สีม่วงเข้ม ผสมสีแดง น่าจะเป็นดอกสีเบอร์เกนดี้ค่ะ เข้ามาสีส้ม ดูไกลๆจะเห็นนะคะ ทั้งเป็นสีเรียงกันไป เนี่ยค่ะ สีชมพูสวยสุดค่ะ สวยมาก ดอกใหญ่ด้วย มีทั้งแบบดอก บาน แล้วก็เป็นแบบดอกกลมๆค่ะ แต่ว่าสี เบอร์เกนดี้นี้จะดอกใหญ่กว่าเพื่อนนะคะ เท่าที่ดู ตามคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองเดินไปใกล้ๆค่ะ อันนี้สีชมพูค่ะ สวยมาก นะคะ เดี๋ยวจะเดินไปใกล้ๆ นี่ค่ะ ที่เห็นนี่เป็นสี เบอร์กันดี้ผสมขาวนิดหน่อย แล้วก็มีสี ส้มนะคะ สว่างมากสีส้ม เดี๋ยวเราจะย้ายมาทางนี้นะคะ มาทางสีส้ม จะได้เห็นสีชมพูใกล้ๆ มาแล้วค่ะ มาทางนี้ค่ะ ขยับจากสีส้มมา จะเป็นสีชมพู นะคะ สีชมพูเนี่ยค่ะ สวยสุด สีชมพูสวยมากค่ะ ตรงนี้ นี่นะคะได้ยินเสียงรถวิ่งผ่านอีกแล้ว จะซูมสีชมพูกับสีเบอร์กันดี้ให้ดูใกล้นะคะ นี่ค่ะ ดูสีเบอร์กันดี้ใกล้ๆก่อน แล้วก็ไปดูสีชมพู ดอกใหญ่มาก นี่ค่ะ สวยมากค่ะตามมาดูสีชมพูนะคะทีนี้ แล้วก็ขยับค่ะ นี่สีชมพูนะคะ มีลมพัดผ่านเล็กน้อย นี่ค่ะ สีชมพู ดอกบานใหญ่มากค่ะ แล้วก็ชมพูอมม่วงจะเป็นดอกกลมๆนะคะ เดี๋ยวดูนะคะ นี่ค่ะซูมมาแล้วค่ะ อันนี้ จะเป็นกลมๆนะคะ รักเร่เป็นสีชมพูอมม่วงค่ะดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ โอเคนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ